มีร้านอาหารแนะนำไหมคะแถวนี้พอดีไม่รู้จะไปกินร้านไหนดีอะค่ะ คุณลุงพอจะรู้ร้านไหนไหมคะ
มองไปทางนู้นนะพี่
อาชูมา
อาจุมา สวัสดีค่ะ น้องเนยค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ทุกคน เรามีภารกิจกันค่ะ ก็คือเราจะสุ่มใช้ชีวิตตามคนข้างทางอะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบว่าเรานะคะ ขับรถผ่าน หรือว่าจะเป็นคนที่เราแบบ
ขับรถใส่
ไม่ใช่ เจอโดยบังเอิญเราจะให้คนคนนั้นนะคะ มากำหนดชีวิตเราในวันนี้ค่ะ แล้วบอกเลยนะคะ เพื่อความเท่และความคล่องตัวในวันนี้ เขาจะไปกับ นี่เลย แต่นี่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ธรรมดาค่ะ เพราะนี่คือรถสกูตเตอร์สปอร์ตพรีเมียมจากประเทศ Italy
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ malaguti Madison150 Spirit of Bologna ท่องมันดี
คันนี้นะคะมีแบรนด์ DNA ความเป็นยุโรปอยู่เต็มเปี่ยมเลยค่ะทุกคน
ใช่ ถามเหรอ ใช่ไงใช่ไง
เสียงว่าไกลมากมาทุกคน งั้นไปลุยกันเลย
อะไร
จะบอกว่านี่เป็นแบรนด์รถที่มีมานานกว่า 100 ปีแล้ว แต่ดูดีไซน์ดิ เฟี้ยวสุด
บึนบึนด้วยบึนบึน
วินวิน
เหี้ยอะไรเนี่ย จะยัดไม่เข้าได้ไงแล้วแกฉันจะลดล้มเพราะแกเนี่ยทำเองมีประโยชน์หน่อยนอกจากซ้อมกาฝากเลยมีประโยชน์อะไร เฮ้ยขับง่ายจังเลย ไป Spirit of Bologna
ไปเลย
ได้ทั้งวัน ได้ทั้งวัน วนได้ทั้งวัน
ทุกคนคนข้างหน้า เจอแล้ว สวัสดีค่ะพอดีว่ามีร้านอาหารแนะนำไหมคะแถวนี้พอดีไม่รู้จะไปกินร้านไหนดีอะค่ะ
เพิ่งมา
เอาเหรอคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมนี่สวยนะฮะ malaguti ครับผม Spirit of Bologna
เรานะคะทุกคนจะตามหาคนที่จะแนะนำเราไปกินอาหารเช้าทุกคนเพราะตอนนี้เช้ามากแทบไม่มีคนเดินตามฟุตบาทเลยนะคะ ทุกคนแล้วมาดูกันนะคะว่าคนที่เราเจอเนี่ยเขาจะแนะนำเราไปกินข้าวร้านไหนค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่มีร้านอาหารแนะนำไหมฮะแถวนี้
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเลยเหรอ โอเคไม่เป็นไรครับ เดินหาคนหน่อย
สวัสดีค่ะ คุณลุงคะมีร้านอาหารแนะนำไหมคะแถวนี้
อ๋อที่คุณลุงเคยไปก็ได้
ถ้าตรงไปเลี้ยวซ้ายก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจรสไงฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจรส
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก็คนก็กินกันเสมอ
อ๋อ ได้ร้านแล้วทุกคนขอบคุณนะคะคุณลุงทุกคนเราได้ร้านแล้วอาหารเช้าในวันนี้ของเรานะคะคือ
ขอบคุณมากขอบคุณมากผมครับโอเคครับทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเรือธัญรส
ก๋วยเตี๋ยวเรือ ซึ่งเขาไม่เคยกิน
เอาปัญจรส
มันจะรส ซึ่งเขายังไม่เคยกินเหมือนกันทุกคนเดี๋ยวไปลองกันดีกว่าว่าร้านที่คุณลุงแนะนำเนี่ยจะเด็ดขนาดไหนค่ะ
ไป
ทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะนี่เลยร้านปัญจรสที่คุณลุงบอกนะคะทุกคนมาดูกันค่ะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงไป เราบอกว่าร้านคนแน่นมากมากแบบมากๆเดี๋ยวเราจะมาสุ่มถามกันนะคะว่าเขาจะแนะนำให้เรากินอะไรนะทุกคน
น่าจะดังจริง
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าที่เนี่ยกินอะไรดีถึงจะแบบ
อะไรดีครับแนะนำมาเลยผมสั่งทุกอัน
เด็ด
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่าง
เขาได้เราสั่งทุกอย่างครับทุกคนอยู่เป็นนะคนนี้อยู่เป็น เล็กน้ำตก
เส้นเล็กน้ำตกนะคะทุกคนโอเคได้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะจัดเส้นเล็กน้ำตกมาลองกินกันดูนะคะ
ของครับครับ
ทุกคนมาแล้วนะคะนี่ร้านเนี้ยนะคะเป็นน้ำปรุงสูตรลับของทางร้านเลยเขาบอกไม่ต้องปรุงก็อร่อยค่ะทุกคน
ร้อนไหม ปากสั่นๆนะ ปากมันดูสั่นๆ เข้มข้นมาก
ครบทุกรส ไม่ได้นี่ อันนี้เราไม่ได้ส่งมา เขาไม่แนะนำเรากินไม่ได้ค่ะทุกคน ที่เนี่ยนะคะตั้งแต่โควิดอะยอดขายเขาพุ่งไปถึง 20-30% เลยทุกคนคือโควิดทำอะไรร้านนี้ไม่ได้นะทุกคนขายดีจัด
ทำไมเขาไม่วัคซีนเหรอ
ไม่ใช่เขาขายดี สุดยอดตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปลุยกันต่อค่ะแต่ว่าเราต้องสุ่มหาคนข้างทางหรือคนข้างๆก่อนนะคะทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามหน่อยได้ไหมฮะ
ช่วยแนะนำที่เที่ยวหน่อยได้ไหมคะว่าที่กรุงเทพเที่ยวไหนดีที่ไหนน่าแบบน่าไปเที่ยวบ้าง
ใช่ ไปไหนดี
Avenue ที่เป็น Marketplace ตรงนั้นก็ดีเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็น Avenue
ตรงนั้นน่าเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันเพิ่งเปิดใหม่
โอเค
นี่ทุกคนได้ที่เที่ยวใหม่แล้ว
ได้
ลองไปดู
ได้เลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับผมครับครับโอเควันเราได้ที่เที่ยวแล้วบึ้นๆกันไปต่อ
ใช่ไปลุยกันต่อค่ะทุกคนด้วย malaguti 150
Madison
malaguti Madison 150
Spirit of Bologna
วอ
มันอดทนมันก็มาทุกวัน
ทุกคนมันคือ Marketplace ข้างบ้านเรา
ขับมาตั้งไกลกลับมาอยู่บ้านตัวเองอีกรอบ
ข้างบ้านเราอะอยู่ใกล้ Marketplace อันนี้เลยเว้ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเที่ยว Marketplace ข้างบ้านตัวเองนะคะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ไป
มาจนเบื่อมาทุกวันเลยมันอยู่ข้างบ้าน
มีปลาให้ดูด้วยนะทุกคน
เฮ้ย
สวัสดีครับผมชื่อ ครับ
ฮะ
ก็ปลาครับไงปลาครับ ไม่ได้
อะไรของแกไม่เอา
Marketplace ที่นั่นนะคะก็จะมีร้านขนมเยอะมากเลยทุกคนเนี่ยเช่นอันเนี้ยร้าน แอนเค้กนะคะที่เราซื้อบ่อยมาก
นี่น้ำหนึ่ง
อะไรพี่
เขาให้มาชมใบไม้อะเขาไม่รู้จะมาทำอะไรก็ มาชมใบไม้
มาทุกคนเดี๋ยวเขาพาเดิน
อะไร
ทำไมอ่ะ ทำไม
<laughs> ทำทำไมวะเนี่ยมันไดลิงอ่ะเนี่ย
นี่เขาก็ความสูงอะคะ
โอ้ยสูงบ้า อยู่อย่างเตี้ย
เฮ้ยอยากให้เอาดิ ฮะอยากให้เอา ก็ คือไม่ทำอะไรตรงนี้ไม่รู้อะทุกคน เฮ้ย
วันหลังไม่ต้องชวนกูมาเล่นด้วยแล้วนะ กูไม่เล่นกับมึงหรอกไม่หนุกเลย ไป
เอาจริงทุกคนแอบเห็นmalaguti แล้วรู้สึกถึงตอนที่เราไปเที่ยว Italy กันเลยเนาะความทรงจำมันกลับมาหมดเลยอะทุกคนตอนนั้นที่เราไปเที่ยว Italy กันนะโหสวยมากทุกคนสถาปัตยกรรมของเขาก็คือแบบว่าเก่าแก่มากเลยนะคะทุกคน
ทำไมเราถึงรู้สึกถึง Italy วะ
นั่นน่ะดิ
หรือเพราะว่าmalaguti มันสไตล์ Italy ขนาดนี้คือmalaguti เนี่ยเขาแบบอุ้ย ยางแบนเลยmalaguti เนี่ยพอเราขับเรามองอ่ะมันรู้สึกถึงความ Italy นะ ใช่เพราะเขาเป็นแบรนด์ Italy นี่ใช่ไหม
ใช่ถนนที่นู่นนะคะทุกคนจะเป็นถนนแบบเหมือนเป็นอิฐตลอดเลยเนาะจะไม่ใช่ถนนแบบเราอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ไปต่อ
ไปถามคนข้างทางกันต่อดีกว่าค่ะทุกคนดูว่าเขาเนี่ย อะไรหนัก
แกไงนะ
ดูว่าเขาเนี่ยจะพาเราไปเที่ยวไหนทุกคน เหมือนถอดโอ่งเลยทุกคน
บูลลี่เหรอ
ทุกคนเจอคุณลุงด้วยเดี๋ยวถามคุณลุงนะคะว่าเขาจะแนะนำเราไปไหนฮัลโหลสวัสดีค่ะ คุณลุงช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะแถวเนี้ มีที่เที่ยวที่กินที่ไหนบ้างน่าสนใจ
อ๋อมีอยู่อาหาร Italy นู่นเนาะ
อาหาร Italy
อาหาร Italy นะเฮ้ยกำลังเราถึง Italy พอดี
เฮ้ยพอจะรู้ร้านไหนไหมคะ
ทางนู้นนะพี่เขาไม่รู้เลย
อ๋อแถวๆนู้น
แถวโน้นเหรออ๋อแถวโน้นโอเคงั้นเราต้องไปร้านอาหาร Italy ต่อแถวโน้น บอกครับบอกครับครับ
ลองขับดูแล้วกันเนาะ
ลองขับดูก่อนต้องเจอสักร้านหนึ่ง
คือจะบอกว่าเราขับรถกันมานานมากเลยนะคะ ก็ไม่เจอร้าน Italy แล้วเราขับมานะคะ ทุกคนก็เห็นร้านนี้พอดีค่ะ แล้วเป็นสไตล์ Italy นะคะ เป็นแบบ Italy restaurant เลย ทุกคนลองดูบรรยากาศร้านนะคะ มีความดั้งเดิมมากๆเลย บรรยากาศอย่างนี้นะคะ แล้วก็นึกถึงรถmalagutiเลยทุกคน
ใช่
เพราะว่าเป็นรถที่ผลิตที่ประเทศ Italy นะคะ เมืองโบโลญญาแถมยังเป็นเมืองที่กำเนิดแบรนด์ดังอย่างมาเซราติ
ลัมโบกินีดูคาติmalaguti
โหทุกคนคือมีแต่แบรนด์ดังๆผลิตที่เมืองนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่จะได้ DNA ความเป็นยุโรปแบบ Italy มากเลย
ฟังขนาดนี้นะคะ ทุกคนต้องมีแล้ว เขาบอกว่าร้านนี้นะคะ ทุกคนสปาเกตตี้ดังมาก ไม่ว่าเมนูไหนของที่เนี่ยที่เป็นสปาเกตตี้อ่ะเขาบอกว่าคนสั่งเยอะมาก ทุกคนเมนูแรกน่ากินมากเลยอ่ะมันดูเป็นแป้งก้อนๆอ่ะทุกคนนี่
มันคือขนมเฮ้ยมันคือเมนูโมจิทัฟเฟิล
ไม่ใช่ค่ะทุกคนวินุ่มนุ่มเหมือนตอกเลยทุกคนน่ากินมาก
โอ้โห
เวลากินอาหาร Italy มันต้องมีท่าอะไรนะ อย่างเงี้ยทุกคน
กินเถอะเร็วๆ
โอ้โห มันไม่หนึบอะแต่มันแบบมันนุ่มละลายในปากไปเลยอะมันแป้งกับมันฝรั่งด้านบนนะคะ เหมือนเขาจะโรยทรัฟเฟิลไว้นะทุกคนมีกลิ่น
แต่ว่าไม่มีเนื้อเนาะ มีแค่แป้งอย่างเดียว
เรามาลองพิซซ่ากันดีกว่าค่ะทุกคน ก็คือพิซซ่าสไตล์ Italy อะ
เฮ้ยมันไข่นะเนี่ย
มันจะบางมากเลยเนาะที่เราไปกินที่ Italy อะก็คือทุกคนพิซซ่าเขาจะไม่ได้หนา
ไม่ใช่หนานุ่ม
พิซซ่าเขาจะบางส่วนใหญ่จะเป็นบางงั้นเลย แล้วก็ห้ามสั่งซอสมะเขือเทศเด็ดขาดเป็นการไม่ให้เกียรติร้านค่ะ
ใช่ ใช่ร้านเขาจะมองหน้าเลยเขาจะร้องไห้นะ
ขอซอสมะเขือเทศหน่อยค่ะ
เขาจะหาเดี๋ยวเกิดขอ
ใช่ขอไม่ได้
เจ้าของร้านจะมาถามเลยว่าอาหารเขาไม่อร่อยเหรอ
แต่ว่าคนไทยนั้นขาดไม่ได้จริงๆทุกคน
ไป
ทุกคนพิซซ่าโคตรอร่อยเลยเหมือนพิซซ่าผสมขบวนนั้นเลยทุกคน
แต่แป้งเขาแบบนุ่มมากนะเป็นบางที่แบบว่านุ่ม
นุ่มและบางมากไม่แข็ง
เห็นเขาบอกว่าเขาทำเองนะแป้งเนี้ยเขาทำเองเอ้าไม่ใช่เขาไม่ทำเองดิ
แต่สังเกต ทำไม
บ้านเขาทำให้ homemade
แล้วมาถึงเมนูสุดท้ายนะคะทุกคนเขาบอกว่าเป็นเส้นที่เมืองโบโลญญาเนี่ยเขาฮิตกันมากเลยทุกคนนั่นคือเส้นอันนี้เลยเฟตตูชินี่
เฟตตูชินี่
มันจะเป็นเส้นหงิกๆไม่เหมือนสปาเกตตี้นะทุกคน
เส้นยังไงนะ
หงิกๆ
ดู เหมือนเส้นอะไรคุ้นๆนะ
เฮ้ยหอมกระเทียมมาก มันมีความหนึบหนับ
เส้นเขาหนึบมากแล้วก็มีกลิ่นกระเทียม
หอมมาก
มีความหอมมัน
จริงค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่
เอาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะที่เที่ยวแถวนี้ไหมคะที่เที่ยวช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีที่ไหนแนะนำไหมคะ
ก็มีอยู่เกตเวย์
เกตเวย์เหรอคะ
แล้วก็ถ้าตรงเนี้ยด้านหน้าไปจะเป็นตรงดองกี้ครับ
อ๋อดองกี้พี่เขาแนะนำให้เราไปดองกี้เราก็จะไปดองกี้ค่ะทุกคนไปขอบคุณนะคะ
ครับ
ทุกคนตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ดงดองกี้แล้วนะคะ ตอนที่พี่คนนั้นเขาแนะนำมาเนาะแล้วตอนนี้นะคะเรากำลังหาเป้าหมายอยู่ค่ะทุกคนว่าเราจะซื้ออะไรดี
หาเป้าหมาย
เป้าหมายของเรา
ไหนนะมานี่แหละมา
ชื่ออะไรคะ
โฮย่าใครจะซื้อของที่เนี่ยซื้ออะไรดี
ซื้ออะไรดีคะ
เยลลี่
อ๋ออันไหนอันไหนอันไหนอันอร่อยคะ
แม่โทรตามไม่ได้
เจอยูทูบเบอร์แล้วพี่เจชอบค่ะ
สวัสดีครับโอปาชีครับผม
อ๋อ
แนะนำหน่อยให้พี่ไปซื้ออะไรดีวันนี้
เยลลี่อันไหนอร่อยคะ
เยลลี่แถวๆตรงนั้นนะคะ
แถวๆตรงนู้นเหรอ
ใช่ขอบคุณมากครับผม
แต่ว่าเขาไม่ได้บอกกำหนดเราเดี๋ยวเราถามคนนั้นดีเขาแอบมองเราอยู่
เอาแอบมองเธออยู่นะจ๊ะไหน เขาดีไปแล้ว
ทุกคนเราก็มาโซนเยลลี่ที่น้องบอกแล้วนะคะ นี่ก็คือเยลลี่แบบเยอะมากเลยนะทุกคนฝั่งนี้ก็มีเยลลี่เป็นเยลลี่ยาคูทุกคนเพิ่งเคยเห็นยาว
ไอ้นี่ก็น่ากิน โอ้อันนี้ก็น่ากิน
พอแล้วร้านมันจะเริ่มเยอะเกินไปแล้ว ไม่มีคนเลยอ่ะทุกคน
เฮ้ย
อ๋อ ค่ะพอดีอยากจะสอบถามเลยค่ะว่าที่เนี่ยขนมอันไหนอร่อยสุด
Actually, we are not Thai.
อ๋อ Can you speak English?
English a little bit. Yeah,
A little bit. อ๋อ
อ๋อไม่หลอกแต่ก็โดน
Here?
Here.
Yeah.
นี่เหรอไหนนะ
Delicious.
อ๋อ
Okay, thank you.
ที่นี่เชื่อจริงนะ ดูเหมือนเพิ่งมาเห็นเหมือนกันครั้งแรก
Thank you so much.
Thank you, thank you.
จะกลับบ้านแล้วทุกคนจะถึงบ้านแล้วแต่เรามาเดินเล่นก่อนนะคะ กลับถึงบ้านนานแล้วมาขับรถเล่นคืออะไร มันเท่มากเลยอะทุกคน มันชอบมากเป็นไงคะทุกคนกับภารกิจในวันนี้ สุ่มใช้ชีวิตตามคนข้างทางนะคะทุกคนแล้วเราก็มีเพื่อนคู่ใจอย่าง malaguti Madison150 ค่ะทำให้วันนี้นะคะคล่องตัวแล้วก็มีสไตล์ไปอีก
บอกเลยว่าเป็นอีก feeling ในการเดินทางนะขี่มอเตอร์ไซค์สนุกนะเนี่ย
จริง
รู้สึกเหมือนขี่ใน Italy ตลอดเวลา
เอาจริงทุกคนวันนี้สนุกมากเหมือนได้ไป Italy มาจริงๆนะคะเพราะเจ้าสกูตเตอร์สปอร์ตพรีเมียม malaguti รุ่น Madison150 คันนี้ เป็นแบรนด์ DNA อิตาเลียนแท้จริงๆค่ะแถมยังได้ feel ตอนนั่งมอเตอร์ไซค์สวยๆแบบนี้ด้วย ใครสนใจหรืออยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ดูได้ที่ตามนี้เลย เป็นไงแล้วหมาไม่เห่าเราแล้ว
ทำให้ขี่รถไปเห่า
อ๋อ
อ๋อเห่ารถอย่างเดียว
ว่าแล้ว ทุกคนก็จะบอกว่าวันนี้นะคะเฮ้ยได้ไปที่แปลกๆที่ลับๆนะคะทุกคนที่เราไม่เคยไปแล้วไม่เคยรู้ด้วยว่ามันมีนะก๋วยเตี๋ยวร้านดังร้านแบบ Italy แล้วก็แบบว่าข้างบ้าน ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้กลับมาข้างบ้านทุกคนอันนี้ไม่ได้อยู่ในแผนเลย
ใช่ ก็ดีนะเป็นวิธีแบบว่าบางทีเราไม่รู้จะไปไหนไงถามคนไปเรื่อยอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงไปก็แปลกดีนะ ใช่ไปเปิดโลกนะทุกคน
จริงค่ะ ก็ถ้าใครอยากให้เขานะคะมาสุ่มใช้ชีวิตตามคนข้างทางอีกแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะทุกคน EP หน้าเขาจะมาทำอีกรอบนึงค่ะก็
อีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
EP หน้าก็ต้องมาพร้อมกับmalaguti เหมือนเดิม
ใช่แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจุมาด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย ทัช
ไม่ได้อะ
ไปซิ่งกันอีกไหม
Italy
ไปเลยนะคะ
ไปซิ่ง ต้องไปเลย
<laughs>
ฟังไปแล้ว
ไปซี่
เฮ้ย ไปซี่เลยเหรอซี่แปลว่าอะไรวะ
แปลว่าอะไร
ไม่พูดดีกว่า
อุ้ย
อ้าว
ทะลึ่งแน่นอนครับ
11 บวกใช่ไหม
อุ้ย